ค่ะสวัสดีค่ะค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะดิฉันชื่อคุณประภาชื่นสุวรรณค่ะ
ค่ะ
คือช่วย สนับสนุน ดูแล เอ่อ ที่สวนวังเจ้าเงาะอะค่ะ
ค่ะ ค่ะมาจากโครงการอะไรเหรอคะ
อ่าโครงการ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ค่ะ
ค่ะ
ทำอะไรบ้างคะ
ค่ะโครงการที่ ช่วยดูแลให้พี่มานพอะนะคะ
ค่ะ
ก็ช่วยดูแลสวน ดูแล เกี่ยวกับ อ่าความสะอาด แล้วก็ ปลูก ต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็
อืม
มีโฮมสเตย์ก็จัดดูแลให้เพื่อที่จะต้อนรับเอ่อนักท่องเที่ยวอะค่ะ
ค่ะแล้วแล้วในแบบเกี่ยวกับโครงการนะคะคุณพี่พูนประภานี่ทำอะไรในโครงการไหมคะหรือว่า มาช่วยพี่มานพอย่างเดียว
ที่ในโครงการก็บางทีก็เข้าไปไป ประชุมกับ ที่ในโครงการค่ะไปไปฟังที่เขาเอ่อ มีการเข้าประชุมกัน เรื่องเอ่อ แต่ละ ส่วนที่ว่ามีการ จะให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวอะค่ะ
อืม แล้วคิดว่าอยากจะพัฒนา อะไรในอนาคตบ้างไหมคะ
ก็ จะพัฒนาค่ะอยากพัฒนา
อยากพัฒนาอะไรคะ
ในการที่ว่าอยากให้ให้คนเข้ามาท่องเที่ยวที่ดินทอง ค่ะอยากให้มีความเจริญ ขึ้นยิ่งกว่านี้อะค่ะ แล้วก็
อืม
อยากจะ เพิ่มให้ให้ชุมชนทำผลิตภัณฑ์ ที่เอาไว้แบบเวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยว แล้วก็ จะได้มีของฝากจากดินทองอะค่ะ
อื
เช่นเอ่อทำพวกหน่อไม้ดองหน่อไม้แห้ง
ม
แล้วก็เอ่อผลผลิต สวนลำไย นมสดแล้วก็ หลายๆอย่างค่ะผลผลไม้ที่อยู่บนเขาหนองกบอะค่ะ
อืม แล้วอยากเชิญชวนให้ คนข้างนอกเข้ามาเที่ยวในหมู่บ้านเราอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะก็เออก็ ชวนมาตามแบบ ลงในเฟซเฟซบุ๊ก แล้วก็ อ่า อะไรอะ เอ่อติดต่อแบบ คุยทางโทรศัพท์แล้วบอกต่ออะไรทำนองเนี้ยค่ะ
แล้วถ้าตอนเนี้ยค่ะอยากจะเชิญชวนอะไรไหมคะเชิญชวนให้ใครบ้าง
ค่ะอยากจะเชิญชวนให้ไป เที่ยวที่บนเขาดินทองแล้วก็สวน สวนฟาร์ม ของแต่ละที่ของที่ อยู่ใน อยู่ในโครงการ ท่องเที่ยวของแอด ดินทองเลยค่ะ
อืม
ของแต่ละส่วนแต่ละส่วนก็จะมี ผลิตภัณฑ์ของแต่ละส่วนที่ ที่ดีแล้วก็สามารถที่แบบ อ่า คือว่าไม่ไม่ ไม่มีสารพิษอะไรเนี่ยค่ะเป็นของอินทรีย์บ้าง เป็นของแบบธรรมชาติอะไรเนี่ยค่ะ และปลอดภัยกับสุขภาพค่ะ อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้มาชิมดูแล้วก็ แวะมาชม วิวชมบรรยากาศที่บนเขาดินทองนะคะ
อื
เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ม
ของจังหวัดพิษณุโลกแห่งใหม่อะค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วความภาคภูมิใจที่ได้มาอยู่ในอยู่เป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้ล่ะคะ
ก็ภูมิใจค่ะที่ตอนนี้ก็รู้สึกว่า เปลี่ยนแปลง จากที่ เคยขึ้นไปมีแต่ เจอแต่สวนมันสำปะหลังอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีสวน ยางอะไรเงี้ยนะคะในตอนนี้ที่ไป ก็มีความ เปลี่ยนแปลงมากเพราะว่า ทางที่ตำบลดินทองเขาเริ่มมาทำสวน ทุเรียนบ้างสวนมะม่วงอะไรเงี้ยลำไย คือทำสวนผลไม้เพิ่มมากขึ้นนะคะ จากที่เดิมๆปลูกแต่มันสำปะหลังแล้วก็ มีแต่แห้งแล้งอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เขาก็มีการเจาะบ่อบาดาลทำสวนทุเรียนทำสวนมะม่วง ทำแบบผลผลิต สวนมะขามหวานอะไรเขาก็มีขึ้นมาเยอะแยะแล้วค่ะ ก็ภูมิใจ เยอะ